การได้เรียนอนุบาลฝันในฝันวิทยา ได้ติดตามเรื่องราวของพระศรีอริยเมตไตรเนี่ย เราคงจำได้ ว่าท่าน ปรารถนาจะเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าประเภท วิริยะที่ข้าพเจ้าที่สร้างบารมีมายาวนาน อืมนี่ผ่านการสร้างบารมีกับพระสัมมาสัมพุทธเจ้า สองล้านกว่าพระองค์เห็นไหมจ๊ะ โอ้นี่ไม่ใช่เรื่องธรรมดาเลย ตำแหน่งในการเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นของกลางๆนะจ๊ะ ใครปรารถนาจะเป็นก็ได้ แต่ ไม่ใช่ปรารถนาลอยๆ ต้องสร้างบุญบารมีกันให้เต็มที่เลย ทั้งทานบารมีศีลบารมีเนกขัมมะปัญญาวิริยะขันติสัจจะอธิษฐาน เมตตาอุเบกขาบารมีเป็นต้นอย่างนี้นะจ๊ะ แล้วก็ต้องสร้างอย่างอุกฤษทีเดียว ในระดับเอาชีวิตเป็นเดิมพัน แต่เริ่มสร้างเมื่อบารมียังอ่อนๆก็ ทรัพย์ก่อนอวัยวะแล้วก็ มาถึงชีวิต ตั้งแต่ไม่กล้าบอกใครแต่เดิมก็เป็นปุถุชนคนธรรมดา ตั้งความปรารถนาถ้าบอกเงินเดี๋ยวเขาหัวเราะเอา ก็นึกในใจ นึกในใจมายาวนานถึง
นึกในใจ
จำได้ไหม
ยี่สิบแปดครับ
ใจยี่ยี่สิบกว่าเนี่ย ยี่สิบเท่าไหร่จ๊ะ เจ็ดสิบสี่ยี่แปดจ้ะ ยี่แปดอะไรจ๊ะ จ้ะยี่สิบแปดอสงไขย สร้างบุญที่ก็นึกในใจสาธุขอ เนี่ยอานุภาพแห่งบุญนี้ข้าพเจ้าไปปรารถนาอย่างอื่นเลย ขอให้ได้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์หนึ่งในอนาคต เบื้องหน้า เมื่อไหร่ก็ได้ ทำทีก็นี่พอจักกองก็อย่างนี้ <laughs> อย่างนี้นะ นี่หรือสร้างพระธรรมกายประจำตัวสักองค์นี้นะ ยังไม่กล้าบอกดูซ้ายดูขวาเสร็จนึกจะ <laughs> กลัวเขารู้นี่นะ ยังไม่กล้าเปล่งวาจา นึกภาพออกไหมจ๊ะ บุญอะไรก็แล้วแต่อย่างเงี้ย ใส่บาตรก็ดี มาบวชก็ดี นี่นะจ๊ะกฐินผ้าป่าสร้างโบสถ์วิหารศาลาการบริเวณการเปรียญ หรือสร้างสาธารณกุศลสงเคราะห์โลก สร้างโรงเรียนโรงพยาบาลช่วยเหลือคนยากคนจนอะไรอย่างนี้เป็นต้น แล้วก็ตั้งความปรารถนาในใจ อย่างนี้กว่าจะกล้าหาญนี่ต้องยี่สิบแปดอสงไขยใช่ไหมจ๊ะ อสงไขยก็สียาวมากเลย เนี่ยต่อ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 ไปเรื่อยๆถึงระดับที่ มันล้นปรี่แล้ว เปล่งวาจาดังๆเลยไม่กลัวใครเขาจะ เนี่ยหาว่าโอเวอร์โหลด อย่างนี้นะจ๊ะเออ <laughs> องอาจทีเดียวแหละตั้งความปรารถนา ว่า ด้วยอานิสงส์แห่งบุญนี้ สิ่งที่ข้าพเจ้าปรารถนา คือการเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์หนึ่งในอนาคต อย่างนี้ อีกเท่าไหร่จ๊ะ
สามสิบหกอสงไขยครับ
สามสิบหกอสงไขย นี่จ้ะ จนกระทั่ง ยี่สิบแปดกับสามสิบหกรวมกันแล้วได้อะไรจ๊ะเนี่ย ยี่สิบแปด สามสิบหก หกสิบสี่ หกสิบสี่อสงไขย อืมถึงคราวจะได้รับพุทธพยากรณ์เลย จากพระสัมมาสัมพุทธเจ้าอีก สิบหกอสงไขยแสนมหากัป นี่ นี่จ้ะ พระบารมีเต็มเปี่ยมและพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ก็จะทรงพุทธพยากรณ์ทรงมีพุทธพยากรณ์นี่นะจ๊ะ คือตรวจตราเข้าไปใน ในพุทธญาณของท่าน มองทะลุหมดเลย เห็นว่าบารมีอย่างนี้ความปรารถนาอย่างนี้ที่ตั้งมายาวนานอย่างนี้ จะสมความปรารถนาเมื่อใด สมปรารถนาแล้วจะชื่ออะไร พระนามว่าอย่างไร มีอะไรเกิดขึ้นในยุคนั้น อย่างนี้นะจ๊ะ พระศรีอริยเมตไตรท่านก็ผ่านการสร้างบารมีมาแล้ว แปดสิบอสงไขยกแสนมาครับ ทั้งนึกในใจเปล่งวาจาแล้วก็ได้รับพุทธพยากรณ์ พระองค์สุดท้ายคือพระสัมมาสัมพุทธเจ้าของเรา พระสมณโคดมพุทธเจ้า นักเรียนอนุบาลจำกันได้ไหมจ๊ะ อ่าอย่างนี้นะจ๊ะตอนนี้ท่านก็ไปเป็นเทพบุตร นี่นะ อยู่ บนสวรรค์ชั้นดุสิต แล้วก็รอคอยวันนั้น อีกไม่นานเท่าไหร่ นี่เนาะ แต่ยุคนั้นก็อีกอีก อันหนึ่งอสงไขยเศษเท่านั้น ก็จะลงมาบังเกิดขึ้น เป็นยุคที่ผู้มีบุญมาเกิดมากมาย ตลอดระยะเวลาที่พระองค์สร้างบารมีแปดสิบอสงไขยกแสนมากับ ก็มีผู้ติดตามสร้างบารมีกับท่านเยอะแยะต่างความปรารถนาเยอะ บางช่วงก็เจอพระองค์บางช่วงก็ไม่ได้เจอกัน แต่ได้ยินกิตติศัพท์ก็ปรารถนาจะไปตรงนั้น อย่างนี้นะจ๊ะ ยาวเลย ตั้งความปรารถนาก็ต้องสั่งสมบุญเช่นเดียวกับพระองค์ ตามติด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 กัน เพราะฉะนั้นยุคหน้านี้ผู้มีบุญมาเกิด มากมายทีเดียว รวมทั้งพระเจ้าสังฆบรมจักรพรรดิ ซึ่งมหัศจรรย์นะ ใครจะทำให้ พระเจ้าจักรพรรดิบรมจักรพรรดิออกบวชได้ สละ ราชสมบัติรัตนเจ็ด และออกบวชนี่ไม่ธรรมดาหรอก เพราะพระเจ้าจักรพรรดิถือว่าเป็นบุคคลที่ยิ่งใหญ่ ปกครองโลกทั้งสี่ทวีป ที่อยู่รอบ เขาพระสุเมรุหรือเขาสิเนรุ ซึ่งเป็นที่ตั้งของสวรรค์ชั้นจตุมหาราชิกาและสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ ปกครองได้ไปมาหาสู่กันได้ เออ ไปทวีปไหนเขายอมหมดเลย หน้าเหลี่ยมก็ดีหน้าจั่วก็ดี นี่นะ อ่า หน้ากลมๆเลยนะ ยอมหมดเนาะ เออ ยอมหมดแต่ว่าแบบพระเจ้าสังฆบรมจักรพรรดิ แค่เห็นลักษณะมหาบุรุษ ของพระศรีอริยเมตไตรเนี่ยในอนาคต แค่นั้นก็ยอมแล้ว ก็ต้องหันมาดูพระองค์เองนี่นะ ว่าเรามีกี่ประการ เออนี่นะ แต่นั้นโอ้ท่านครบหมดเลย อันที่สองก็ดูพระฉัพพันธรังสี มือโลกธาตุ โอ้ ดวงอาทิตย์นี่ หายหายแซบหายสอยไปเลย นี่เนาะ <laughs> เอองี้เนาะ โอ้เรานี่ยังต้องดูดวงอาทิตย์ นี่แค่พระองค์มันเกิดขึ้น อืมกลบหมดเลยรัศมี แล้วมาฟังธรรมอีก โอ้ เป็นเรื่องจริงจริงๆว่าแม้เป็นพระเจ้าจักรพรรดิก็ยังมีทุกข์ทุกข์แบบพระเจ้าจักรพรรดิ จากความแก่ความเจ็บความตายอะไรต่างๆเหล่านี้ เป็นต้นนะจ๊ะ คือยังไงก็ยังไม่ perfect เออ เออยังไม่ สมบูรณ์นี่นะ เออ ไปเจอผู้ที่ สมบูรณ์ ต้องยอม ออกบวชเลย และเราก็ได้ศึกษามาถึงขั้น ว่านอกจากมีสิ่งอะไรต่างๆเยอะแยะ ที่กล่าวไปแล้วยังมีสิ่งวิเศษ จะบังเกิดขึ้นในยุคหน้าอีกเก้าประการ นักเรียนอนุบาลจำได้ไหมจ๊ะประการที่หนึ่งสิ่งวิเศษโลกยุคนั้น จะไม่มีคนบ้าใบ้ ปัญญาอ่อน เพราะอะไรใครจำได้มั่ง <laughs> ไม่มี ไม่เคยมีคนพูดปดมดเท็จ <laughs> เอาละสินักเรียนนี่เดี๋ยวเราก็ต้องย้อนไปทวนอีกเนี่ย <laughs> ไหนเอามาทวนนิดหน่อยดิจ้ะ มีไหม มีแต่วิยะวาจาแต่ไม่พูดปดนะเดี๋ยวเอาให้ชัวร์ดูหน่อย หนูชัวร์เนาะ นี่ดูสิจ้ะ หนูชัวร์หรือหนูกลัว <laughs> ชัวร์เหรอไหนจ๊ะเอาประการที่หนึ่งก่อน โอ้โหเยอะแยะเลยนะ เอาสั้นๆ ไม่มีคนบ้าใบปัญญาอ่อนเพราะในอดีตชาติ พระองค์ทรงบังเกิด เมื่อตอนเป็นพระบรมโพธิสัตว์เป็นผู้มีวาจาสุภาษิต ไม่เคยพูดปดมดเท็จหรือหลอกลวงผู้อื่นเลยแม้แต่ครั้งเดียว โดยที่พระองค์ทรง จะทรงทำเช่นนี้ตลอดระยะเวลาการสร้างบารมีนี่แปดสิบสองกแสนมหากัป ไม่พูดปดมดเท็จ ของเราก็เอาสักเดือนดิ <laughs> อย่างนี้นะเออนี่นี่ ในดูข้อที่สอง สั้นๆไม่อะไรนะจ๊ะ อ่าโลกยุคนั้นจะไม่มีคนตาบอด แม้โลกนี้มีคนตาบอดแต่ก็เห็นธรรมได้เออ <laughs> ยุคนั้นไม่มีเลยนี่นะ เพราะในอดีตชาติพระองค์ ทรงมีปกติมองสมณะ ผู้มีศีล อย่างเห็นพระธุดงค์เดินมานี่ ลองไปทำกันบ้างนะจ๊ะ ด้วยความเคารพรักและเทิดทูนบูชา อย่างสูงสุด อืม คือ <laughs> พูดง่ายๆว่าตาถึง <laughs> ตาดีมีบุญมีปัญญา อ่ามองเห็นผู้ที่กำลังอยู่ข้างหน้าเรานี่ เป็นบุคคลที่ควรบูชา นี่นะจ๊ะ ก็มองด้วยความเคารพรักเทิดทูนอย่างสูงสุด ทีนี้มาข้อที่สามละ สิ่งวิเศษประการที่สาม โลกในยุคนั้นจะไม่มีคนง่อยเปลี้ยเสียขา เออ นี่เนาะ ที่เป็นเช่นนี้ก็เพราะ ในอดีตชาติที่พระพุทธองค์ทรงมาเกิดเป็นพระบรมโพธิสัตว์ พระองค์ทรงเป็นผู้ที่มีความซื่อตรง เลี้ยงชีพโดยสุจริต และก็ไม่เคยคิดคดโกงผู้อื่น โดยที่พระองค์จะทรงทำเช่นนี้ตลอดระยะเวลาการสร้างบารมีกว่าแปดสิบอสงไขยกับอีกแสนมหากัป ทำมาตลอด นี่นะจ๊ะ เออ เลี้ยงชีพโดยสุจริต ประกอบสัมมาชีวะไม่คิดคดโกงผู้อื่น นี่เราก็ต้องเอามาเทียบ อันนี้เป็นมิเตอร์เราก็เทียบดู เราเข้าข่ายไหม <laughs> อย่างนี้นะ เออ นี่ ส่วนใคร นี่ พระองค์ทำอย่างนั้น ส่วนใครที่มีปกติ ที่ชอบคิดคด <laughs> หรือขี้โกง ชอบทุจริตคิดไม่ซื่อ หรือเป็นคนประเภท ประเภทคดในข้อ <laughs> งอในกระดูกเป็นต้น ผู้นั้นก็จะหมดสิทธิ์ไม่มีสิทธิ์มาบังเกิดร่วมยุคสมัยเดียวกันกับพระศรีอริยเมตไตรอย่างแน่นอนเลย เออ นี่นะ นี่ <laughs> แต่ว่าอดีตที่ผิดพลาดเราลืมได้ เออ ลืมไปให้หมดเนาะ ตอนนั้นนี่เราไม่รู้นะ โอ้ก็ลืมไปนะตอนนั้น <laughs> นี่เรามีนิดหน่อยอะไรเงี้ย <laughs> เราเริ่มต้นใหม่ได้ นี่เนาะ สิ่งพิเศษประการที่สามคือ
ไม่มีคนง่อย
อันนี้ทบทวน <laughs> และทดสอบ นี่นะ เพราะ
ซื่อตรง
<laughs> ไม่ขี้โกง ไม่ขี้โกง แล้วถ้าคน
ที่โก หมดสิทธิ์เกิด
หมดสิทธิ์เกิดในยุคนั้น อ่า นี่ขอบอกนะ <laughs> แต่มีทางออก นี่นะ เราเริ่มต้นใหม่ได้ สิ่งพิเศษประการที่สี่ โลกในยุคนั้น จะไม่มีคนเจ็บไข้ได้ป่วย โอ้แปลว่าอาชีพ
หมอ
เภสัช <laughs> ไม่มีไม่มี นี่นะ มหาลัยจะเปิดคณะนี้ได้ไหม
ไม่
ไม่ได้ จะขายเครื่องมือ
ไม่
หมดอาชีพไปเยอะแยะ <laughs> นี่นะเออหมอตีมีไหม
ไม่
ไม่มี นี่เออหมอเฮียล่ะ ก็ไม่มีนะ <laughs> ไม่มีไม่มีนี่นะ จะไม่มีคนเจ็บไข้ได้ป่วย นี่เราคงอยากจะรู้แล้วว่าที่เป็นเช่นนี้เพราะอะไร อาสันนิษฐานดิจ๊ะ
เว้นปาณาติบาต ไม่เบียดเบียน
เอ๊ะทำไมรู้ล่ะ
เพราะว่าถ้าเจ็บป่วยก็เบียด
อ๋อเหรอ
ครับ
ฟังดีกว่า
ครับ
<laughs> ที่เป็นเช่นนี้ก็เพราะ ฟังอยู่หรือเปล่าจ๊ะ
บ้าง
ในอดีตชาติ ที่พระองค์ทรงมาเกิดเป็นพระบรมโพธิสัตว์ พระองค์ทรงเคยถวายยารักษาโรคแก่บรรพชิต หรือคฤหัสถ์ที่เจ็บป่วยไข้เป็นทานอยู่เนืองนิด
สา
ใครทำอย่างนี้บ้างจ๊ะ สาธุโอ้สุดยอดเลย โดยที่ <laughs> พระองค์จะทรงทำเช่นนี้ตลอดระยะเวลาแห่งการสร้างบารมีกว่าแปดสิบอสงไขยกับอีกแสนมหากัป
สา
สาธุใครทำถึงมั่ง
จำได้ชาติ
ใครทำทุกวันบ้าง ยกยกมือสิจ๊ะยกแตะยกนิ่งไว้สาธุครูไม่อยากจะทำทุกวัน
สา
สาธุแบ่งบุญนี้เอาไปคนละนิดจ้ะ <laughs> นี่นะให้นักเรียนอนุบาลฝันในฝันวิทยาทโลกนะ
ครับ
นี่อนุโมทนาบุญก็จะได้
นี้
ถ้าทำเอง
ได้เนะ
อ่านี่อย่าลืมนะ <laughs> นี่ สิ่งวิเศษประการที่สี่ เราในยุคนั้น
จะไม่มีคนเจ็บไข้ได้ป่วย
ที่เป็นเช่นนี้เพราะ
ถวายยารักษาโรค
ทั้งบรรพชิตและคฤหัสถ์ อยู่ เนืองนิดนี่ ตลอดระยะเวลา
แปดสิบสอง มหา
ถูกต้องใจเอ๊ะทำไมเก่งๆนะ เอ๊ะลูกใครวะ
ครับ
อืม ส่วนใคร ฮู
โอ้
<laughs> ที่ไม่เคยสั่งสมบุญในการถวายยารักษาโรค แก่บรรพชิตหรือคฤหัสถ์ที่เจ็บป่วยไข้เป็นทานเลย แม้เพียงครั้งเดียว
โอ้
ไหนไหนไหนมีใครบ้างจ๊ะ
ไม่มีไม่มี
แอบแอบยกก็ได้อะ
อ่าไม่มี
<laughs> ไม่เป็นไรเรา มีไม่กี่คน
ทำประจำ
เราเราลองเปิดเผยด้วยสิ ไม่มีนะ สาธุโอ้สุดยอดเลยนี่ นี่ ถ้าผู้ที่ไม่ได้สั่งสมบุญในการถวายยารักษาโรคกับบรรพชิตหรือคฤหัสถ์ที่เจ็บป่วยไข้เป็นทาน เลยแม้แต่เพียงครั้งเดียวผู้นั้นก็จะ
ไม่มีสิทธิ์
อืม ถูกต้องอย่า นี่เนาะเอาอีกไหม
เอาอีก
เอาอีกเนาะ สิ่งวิเศษประการที่ห้า นี่เกือบไปถึงประการที่เก้าแล้วนะ
ครับ
นี่ห้าแล้วเนาะ โลกในยุคนั้น ต่างจากยุคนี้
ครับ
คือ จะไม่มีการขู่อาฆาตมาตร้ายระหว่างกันและกัน
อ๋อ
ยุคนี้มีไหม
มี
มีบางวันหรือทุกวัน
ทุกวัน
บางเวลาหรือตลอดเวลา
ตลอดเวลา
มีสิทธิ์ไหม
ไม่มีสิทธิ์เกิด ไม่มีสิทธิ์จะเกิด
<laughs> เอออันนี้น่าศึกษานะ น่าศึกษาเนาะ เกิดได้อย่างในยุคนี้เท่านั้นเลย จะไม่มีการขู่อาฆาตมาตร้ายระหว่างกันและกัน จะเป็นเช่นนี้ก็เพราะในอดีตชาติที่ ตอนที่พระองค์ทรงบังเกิดเป็นพระบรมโพธิสัตว์ พระองค์ไม่เคยขู่อาฆาตมาตร้ายใคร
อืม
และไม่ฝากใครมาบอกด้วย
เออ
<laughs> ขอไปอ่านผิด และไม่เคยทำให้ใคร ต้องหวาดกลัวหรือสะดุ้งตกใจเลยแม้แต่สักคนเดียว
เออ
นี่จ้า เออไม่มีกระซิบกระซิบ <laughs> โดยที่พระองค์จะทรงทำเช่นนี้ตลอดระยะเวลาแห่งการสร้างบารมีกว่า แปดสิบประสงค์นี่เจ้า นี่ นี่ สิ่งพิเศษประการที่ห้า คือ
ไม่มีการถูกอาฆาตมาต
อืม อืม ไม่มีนะ
ไม่
ไม่มี ส่วนใคร หู หูที่ทำเช่นนี้
ครับ
นี่นะ
ไม่มี
<laughs>
ในยุคนั้นเลย
ใครที่มีวิบากกรรม ชอบขู่อาฆาตมาตร้ายผู้อื่น
ครับ
และชอบทำให้ผู้อื่นหวาดกลัว หรือสะดุ้งตกใจ
เออ
พวกนั้นก็จะไม่มีสิทธิ์มาบังเกิดร่วมยุคสมัยเดียวกันกับพระศรีอริยเมตไตรอย่างแน่นอน นี่ขอบอกไว้ นี่เนาะ เพราะจะไปเกิดที่อื่น ในในที่ไม่ชอบ จะไม่ได้ไปที่ชอบ แต่จะไปที่ไม่ชอบอืมนี่ นี่นะ